แม่หวัดดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
แม่ปีใหม่บ่ทันได้หยุดบ่ค่ะ
มืออื่นค่ะ
อ๋อเฮ็ดงานมื้อนี้มื้อสุดท้ายได้ยินข่าวว่า
ค่ะ ค่ะ
โค้งสุดท้ายฝันดีบ่ค่ะ
อัน ค่ะ ฝันดีอยู่ค่ะฝันว่าอั่นไปป่าซ่าไปหาฟืนนะคะ ไปหาฟืนมานี่ก็เลยไปพ้อกาน้ำพวกหวยพวกอิหยังนะเพิ่นนั่น
ค่ะ
ผีมันก็หลายเนาะอย่าอยู่ป่าซ่านะคะผี
ค่ะ
ป่าซ่าเล่นแลนมาหาหยังมาหาทุกคนมาหากะย่านก็ว่าบ่เฮ็ดหยังเด้อบ่เฮ็ดหยังมาหาฟืน เจ้าเย้าถ้วยตุกข่อยไปเด้อเย้ากาน้ำเอาตุกข่อยไปเด้อตุกข่อยพากันเฮ็ดแนวกินอยู่ก็บ่รู้ว่าเป็นผีนะคะ
ค่ะ
หมดเจ้าเป็นไผ ตุกข่อยกันตายโดนแล้วล่ะแต่กันตุกข่อยก็อยู่นี่หมดหลุมไผหลุมมันหลุมศพนะจ๊ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าที่ว่ามานี่ก็อยากได้ของดีล่ะของดีอิหยัง อยากได้เลข ตุกข่อยบ่มีเลขตัวตุกข่อยบ่เล่นเลขบ่เล่นการพนันมื้อนี้ผีสองผัวเมียน่ะเรียนมานะคะตุกข่อยเรียนอยู่ตุกข่อยเรียนอยู่ซั่นเจ้าอยากได้บ่ว่าซั่นอยากได้อยู่ล่ะซั่น
ค่ะ
อันบอกอย่างแน่ซั่น ของข่อยเด้อเมียเมียเมียข่อยบอกกัน สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งต่อของข่อยแปดศูนย์กับหนึ่งสี่ซั่นนะวางสิแม่ค่ะ
อ่าผีผีผู้หญิงบอกตัวใดก่อนแม่
ค่ะผีผีผัวเมีย เมียเมียบอกสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งไหมค่ะ
สามหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
ค่ะแต่ว่าผัวบอกแปดศูนย์กับหนึ่งสี่ค่ะ
แปดศูนย์กับ
ค่ะ
หนึ่งสี่
ค่ะแม่นค่ะ นี่สองคนละสองหางค่ะ
อันนี้ ผีผู้หญิง ผีผู้หญิงบอกสามหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด หนึ่งค่ะ ผัวบอกแปดศูนย์กับหนึ่งสี่นะคะ
ผี ผีผู้ชาย
ค่ะ
ผีผู้ชายบอกแปดศูนย์กับหนึ่งสี่
แม่นค่ะ บอกคนละสองหางค่ะ
อืม
คุณบอกเอาไปซื้อโลดเนี่ยไปซื้อโลดมันถึงได้อยู่ดอกเจ้าสิได้อยู่แต่ว่าเจ้ากะมา เอาซื้อถ้วยกาไก่มาให้อีกแน่เด้อมันแตกมาแล้วเพิ่นน่ะเพิ่นวางสิเด้อค่ะ
อืม
ถ้วยกาไก่ที่ว่าอันมันสิมีอยู่หลุมศพไหมค่ะมีเสียมมีกะละมังมีพวกอิหยังน่ะค่ะ
เพิ่นให้เพิ่นเน้นตัวใดนี่แม่
อันเพิ่นบ่บอกนี่ค่ะเพิ่นก็มีแต่ว่าให้คนละสองสองโตไหมค่ะ
คนละสองคู่
แม่นค่ะ
ผีผู้หญิงบอกสามหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ผีผู้ชายแปดศูนย์กับหนึ่งสี่
ค่ะผู้ชายบอก แปดศูนย์กับหนึ่งสี่ค่ะ
โอ้ผีตัวใดจะแม่นเนาะเพราะผีตัวใดสิเป็นบนเป็นล่าง
ค่ะว่าคนเถียงกันกับเมียค่ะเสือรอดมันข่อยสิออกตัวนี้อังคนนี้ก็สิออกตัวนั้นสินะค่ะก็เล่นจำได้อยู่ค่ะมันนั่น
อืม
มันเถียงกันไหมค่ะ
เมียเมียเพิ่นว่าเลขจะออกตัวใดแม่
ค่ะ
เอ่อผีผีผู้หญิงเพิ่นว่าเลขจะออกตัวใด
ผีเพิ่นว่าเจ็ดหนึ่ง อันทั้งนี้ก็ว่า ห้องข่อยนั่นแปดศูนย์เด้อเพิ่นวางสิไหมคะ
อ๋อผีผู้ชายบอกว่าเลขจะออกแปดศูนย์ผีผู้หญิงบอกว่าออกเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้คนละสองหางแต่ว่าเพิ่นเน้นมากอย่างละโตงสิไหมคะ
ค่ะ ผีผู้ชายบอกว่าจะออกแปดศูนย์
ค่ะ
อืมเพิ่นคือบอกคนละตัว
ค่ะบอกคนละโตกับเถียงกันเพิ่นมักบ่คือกันมันว่าของข่อยสิออกตัวนี้นะพ่อแม่ของข่อยสิออกตัวนี้จังซี่นะคะ
อ่า จ้าแต่ว่าเพิ่นให้คนละสองคู่
ค่ะ ค่ะ
เราผีผู้หญิงบัด
ซื้อเอาโลดบางสิแม่ค่ะซื้อเอาโลดมันสิออกอยู่ของข่อยสิออกอยู่สิออกตัวนี้ตัวนี้ ผัวมันก็บอกว่าแปดศูนย์เพื่อนบอกว่าเจ็ดหนึ่งสินะคะ
อืม ผู้เมียบอกว่าเลขของเพิ่นน่ะจะออกโตเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าผีผู้ชายบอกว่าเลขจะออกแปดศูนย์
จ้า
อืม คือเพิ่นคือตกลงกันบ่ได้
ค่ะ มักคนละตัวค่ะมันมาน้ำกันแต่ว่า เขียนคนละตัวนะคะ
อืมแปลกนะคะ เพิ่นให้ผู้ละสองคู่แต่ว่าแล้วเพิ่นมาเถียงกันอ้าวหนูสิสรุปเด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สรุปแนวทางของ อ่าแม่สารคามโค้งสุดท้ายงวดวันที่สองมกราคมสองห้าหกแปด
โค้งสุดท้าย ค่ะ
ผีผู้หญิงมาบอกเลขสามหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งสำหรับผีผู้ชายบอกแปดศูนย์กับหนึ่งสี่
ค่ะ
แล้วท้ายๆเพิ่นมาเถียงกันว่าเลขจะออกผีผู้ชายบอกว่าเลขจะออกแปดศูนย์ผีผู้หญิงบอกว่าเลขจะออกเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าออกบนหรือออกล่างบ่แม่
เพิ่นเพิ่นบ่บอกไหมค่ะเพิ่นที่ว่าเอาซื้อรอดของข่อยสิออกตัวนี้ละสิออกตัวนี้ละผู้นึงก็ว่าว่าอีกตัวนึงสินะคะ
อื มอืม
เลยจำได้ค่ะ
<laughs> เถียงกันเนาะ
ค่ะเถียงกันนะคะ
เพิ่นบ่บอกว่าออกบนหรือออกล่าง แต่ว่าเลขสามตัวเพิ่นบ่ให้แม่นบ่ค่ะ
บ่ค่ะบ่บ่บอกค่ะที่สองตัวค่ะ
อืม ก็ลองเบิ่งเนาะแม่ แม่ได้ซื้อสลากกินแบ่งไว้บ่
ค่ะ มาท่านได้ซื้อค่ะว่าท่านได้มีไผมาอยู่ค่ะมีค่ะหมอก็ฝันเหมือนคืนค่ะ
ส อ๋อสนับสนุนเอกชนเนาะ
ค่ะ
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ
เพราะว่า
ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่สารคามนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่สารคามโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นบอกว่าผีอยู่ อยู่หน้าผีอยู่ป่าซ่านะคะ เป็นป่าซ่านะคะ เพิ่นเถียงกันนะคะผีผู้หญิงกับผีผู้ชายผัวเมียเพิ่นนะคะ ผีผู้หญิงนะคะเพิ่นบอกว่าเลขจะออกนะคะ เพิ่นบอกเลขสามหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะคะสำหรับผีผู้ชายนี่บอก แปดศูนย์กับหนึ่งสี่นะคะ ต่อมาต่อมาเพิ่นมาเถียงกันว่าผีผู้หญิงบอกว่าเลขจะออกเจ็ดหนึ่งผีผู้ชายบอกว่าเลขจะออกแปดศูนย์นะคะ เพิ่นบ่ได้บอกว่าออกบนหรือออกล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกของปีหกแปดนะคะ ก็บ่รู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะใกล้เคียงนะคะนนทิยาเป็นแค่สื่อนำเสนอบ่สามารถรู้นะคะ ว่าเลขจะเข้าหรือจะหลุดนะคะเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่สารคามโค้งสุดท้ายเลขผีบอกนะคะ